YG ประกาศ BLACKPINK จะคัมแบ็กในปี 2025 พร้อมเตรียมเปิดวงทัวร์ทั่วโลก ในที่สุด YG Entertainment ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าวงที่เกิดในค่ายที่ได้รับความนิยมมากที่สุด BLACKPINK จะทำการคัมแบ็กในปี 2025 ซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้แฟนๆ ของวงตื่นเต้นอย่างมากการประกาศนี้ได้เผยแพร่ผ่านคลิปในช่อง YouTube Official ของ YG ซึ่งมีการเผยแพร่แผนการดำเนินงานและข้อมูลที่น่าสนใจจากค่ายต่างๆทำให้แฟนๆ ทั่วโลกได้รับทราบข่าวนี้พร้อมกัน BLACKPINK ที่ประกอบด้วยสมาชิกทั้ง 4 คนได้แก่เจนนี่ ลิซ่า โรเซ่ และจีซูได้จัดการพักผ่อนหลังจากกิจกรรมอย่างหนักในรอบหลายปีการประกาศนี้ถือเป็นการยืนยันว่า BLACKPINK จะกลับมาในปี 2025 และกำลังตเตรียมคืนสู่แฟนๆ ด้วยผลงานที่หลากหลาย และมีความเป็นเอกลักษณ์ YG Entertainment มีความมุ่งหวังที่จะทำให้คัมแบ็กครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำและประสบความสำเร็จอย่างมาก นอกจากการคัมแบ็กยังมีแผนการจัดทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลกเพื่อเชื่อมต่อกับแฟนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในการพบกับเพลงใหม่และการแสดงสดของวง BLACKPINK อีกครั้งการประกาศนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆ ทั่วโลก ซึ่งรอคอยการกลับมาของสาวๆ อย่างจริงจังการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้คาดว่าจะเป็นหนึ่งในทัวร์ที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ของวง นอกจากการกลับมาของ BLACKPINK ยังมีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับแฟนๆ ของ YG Entertainment นั่นคือการกลับมาของวง 2NE1 ซึ่งเป็นวงที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในอดีตวง 2NE1 ประกอบด้วยสมาชิก 4 คนได้แก่ CL บอม ดอร์และมินซีก็ได้ประกาศที่จะมีทัวร์คอนเสิร์ตในปี 2025 เป็นการกลับมาที่ทรงพลังเช่นกันการกลับมาของ 2NE1 ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นและรอคอยไปพร้อมกับ BLACKPINK การประกาศทั้งสองวงนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ แต่ยังเป็นการยืนยันว่า YG Entertainment ยังคงเป็นหนึ่งในค่ายเพลงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการ K-POP การกลับมาของ BLACKPINK และ 2NE1 ในปี 2025 จะเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและเป็นการยืนยันถึงความสามารถและความพยายามของทั้งสองวงในการสร้างผลงานที่มีคุณภาพ และสร้างความสุขให้กับแฟนๆ ทั่วโลก การคัมแบ็กและทัวร์คอนเสิร์ตของ BLACKPINK และ 2NE1 จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนๆ ของวงการ K-POP และเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ YG Entertainment ในการนำเสนอผลงานที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการกลับมาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความสุขของ BLACKPINK และ 2NE1 ในปี 2025